สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องไทบ้านนะครับมื้อนี้มาพบกับผมคือเก่านะครับปอง ผู้บ่าวไทบ้านนะครับ มาพบพ้อกันมื้อนี้ก็พามา หาอยากหากินคือเอาผมตามภาษาผู้บ่าวไทบ้านนะครับมื้อนี้มากับลูกมือครับผมลูกชายนะครับ ลูกชายผู้หน้าตาดีๆคือพ่อเนี่ยครับ <laughs> เอาครับวันนี้ว่าสิพามา หว่านแหนะครับจักบาทสองบาทนี่สิได้บ่หาแนวอยู่แนวกินก่อนพี่น้องบ่มีครับมาอยู่บ้านหลายมื้อแล้ว บ่มีเงินสิซื้อกับข้าวแล้วครับ ไปหา หว่านปลาจักสองเทื่อสามเทื่อก็น่าหวังสิได้บ่ อุปกรณ์มาแล้วครับผม แหครับ ไปกันเลย Let's go โอเคครับ มาฮอดหม่องจุดหมายแล้วครับเนาะเอาสิเตรียมตัวนะครับเลยลงก่อนนะครับถอดเสื้อก่อนเนาะ อ้ายมื้อนี้มีคนถือกล่องไงครับพี่น้อง เตรียมตัวนะครับเด้อ เบิ่งจักบาทสองบาทนี่ครับมันมีสิได้กินบ่เนาะมื้อนี้เนาะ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  มันบ่มีเงินซื้อข้าวกินอยู่บ่มีเงินซื้อกับข้าวอยู่ก็ ลองเบิ่งจักบาทกันนะ มันเป็นจังได หมานๆนี่เด้อบาทแรกเด้อครับ เดี๋ยวลองเบิ่งก่อน
ดูท่าพันแห
มื้อนี้จ้างมือกล้องมาครับ ราคาขนมห่อละ20 บาทห่อหนึ่งครับผม บาทแรกนะครับเด้อบาทแรกแหกหมานเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งกันเลยสิหมานบ่ ติดมือ
พออัดจุดนี้เด้อ
ผู้ใดว่านแหคือแตกดีครับเกิดบัดเนี่ย โอ้แน่นอนแน่นอน หมานแรกแหกหมานนะครับเด้อ โอ้ย ผู้ใดเอาสอยอีหยังมาใส่ข้อเนาะนะของปลอมมาใส่ฉัน ใส่ก่อน ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วไปแล้วหมานมาหมานมาเบิ่งกันเลย อุ้ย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  อุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย
มุดน้ำเลย
ห่าวเลยบ่
มุดน้ำเลย
มุดน้ำหรือห่าวเลยบ่ มาเบิ่งครับมาเบิ่งมาเบิ่งพี่น้อง อุ้ย ของแท้พี่น้องเอ้ย ของแท้ครับของแท้ โอ้ของแท้พี่น้องของแท้ มาแรกแห้งมันครับ โอ้ ว้าว พี่น้อง เฮ้ย ได้แล้วได้แล้ว จะลงไปครับลงได้แล้วนี่ครับพี่น้องมีสองตัวครับ เดี๋ยว
ไปยังพ่อ
มา
ไปยัง
สอง โอ้ยไปเอาน้ำมาใส่มานี่ วางนี่ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย อุ้ย เบิ่งแน่ครับตัวง่ายครับคุณ
ครับ
อุ้ยดงเด้งดงเด้งครับ เดี๋ยวลงไปเบิ่งอีกครับ
เบิ่งด้วยครับ โอ้โตเป็นไงเลย
เดี๋ยวครับเดี๋ยวจัดจวดจวดอีกครับ มีอีกบ่น้อ อันแรกแหกมันพี่น้องเอ้ย
บาทแรกได้ตัวสลิดแล้ว
แรกแหกมันครับ แก้วแก้ว มีอีกบ่น้อ เอ้ยอากาศก็เย็นๆครับ ยังหนาวเลย มือกล่องเป็นไงเนาะมือกล่องเนาะ มีบ่ล่ะได้อีกบ่เนาะมีอีกบ่เนาะ จวดครับ จวดจวดพี่น้อง จวดจวดครับพี่น้องได้อีกแล้วครับตัวนึงจวดครับ จวดพี่น้องเอ้ย
ปลายังอ่ะ
ปลาสลิดคือเก่า
พ่อคือบุลือแหขึ้นมาหลด
เดี๋ยวก็ไม่เนาะงุ้มก็ไม่เนาะ
อู้ดีเร็ว
มีแนวใส่บาท
อืม
มีแนวใส่บ่อยู่ ดูกระสอบมีแนวใส่บ่ ได้อีกแล้วพี่น้อง หนึ่งแล้วหนึ่งตัว อีกแล้วหนึ่งตัว
นี่มันครับ
มาอีกแล้วมาอีกแล้วครับ ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่โอ้ดิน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  บุ๊บ โอ้ครับ
อะไรยัง อู้ปลาดุกเนาะ
ปลาข้อครับปลาข้อครับบ่ต้องวันครับลุงเหยียบเอาเลยครับ โอ้โห ต้องวานครับ บ่ต้องวาน
หนึ่ง
บ่ต้องวานก็ได้ครับอุ้ย อุ้ย โอ้ยปลาข้อปลาข้อปลาข้อปลาช่อนครับปลาช่อนง่ายครับ อุ้ยไปไหนล่ะ แหนใหม่เด้อ มันสิลงน้ำ เดี๋ยว
เป็นยังไงครับเราประเทศนี้
แหนเบิ่งน้ำไปเด้อ เดี๋ยวเด้อครับเด้อพี่น้อง ไม่ต้องว่านก็ได้ เดี๋ยวมึงอยู่เด้อมีอีกปะ แหนเบิ่งปลาน้ำไปเด้อมันจิลงหนอง ปลาคอน มันจะมีอีกไหม
มือนี้เฮามาน่ะ ยังล่ะ
ตัวเล็กครับตัวนี้ตัวเล็กครับเอาไว้ก่อน
ปลาเข็งเหรอ ปลาเข็งเหรอ
ฮะ
ปลาเข็งเหรอ
ปลาสลิด ตัวเล็กอุ้ยมันได้ลงน้ำอ่ะเอาขึ้นไปเลย ได้ปะ ปลาคอหรือปลาหยังปะ แนมเห็นพอปะ
มาตั้งกล้อง
แนมเห็นพอปะ
มาตั้งกล้องก่อน
ไปหยัง
ไปเอาควาย
ปิดเลย ซ้ำนี่ก่อนนะคอยมานี่ไว้ปิดไป
ซ้ำนี่ก่อน เดี๋ยวปัญหามาไหม
เดี๋ยวได้บ่ได้เดี๋ยวสรุปเบิ้งทีหลัง
เดี๋ยวได้บ่ได้เดี๋ยวมาสรุปเบิ่งทีหลังครับ
โอเคครับพี่น้องมื้อนี้หนาวครับเย็นเย็นหาบ้านแหไปสามไปสี่เทือครับผมมาสรุปผลครับจะได้จักโตครับผม
นี่ครับ
หนึ่งตัว สองตัว
โอ้สวัสดีครับ สาม
สามตัว สี่ตัว ปลาสลิดนะครับ ห้าตัว
โอ้ยมันจะรักครับ
อุ้ยปลาคอกแล้ว หกตัว ปลาสลิดหกตัวเลยนะครับเนาะ หกตัวเกตตัว แปดตัว
โอ้ย
ได้ปลาสลิด
แปดตัว
ได้ปลาสลิด ปลาสลิด8ตัวครับ แล้วก็ปลาช่อน
ปลาคอครับ
ปลาคอครับหนึ่งตัว นี่มันคือเขาไปในบุญนะ สองตัวครับผม สรุปแล้วครับบ้านแหซี่เถื่อครับผมได้ปลาสลิด8ตัวแล้วก็ปลาคอ2ตัวครับโอเคครับ
10ตัวครับ
ได้ครับ โอเคไปเลย ฝากกดติดตามให้กำลังใจกับ ช่องของผู้บ่าวไทบ้านด้วยนะครับเด้อ เพราะได้มีกำลังใจ ไอ้ถ่ายคลิปลง ให้ เบิ่งกันอีกครับมื้อนี้ก็ส่ำนี้แหละครับสวัสดีครับ